อ้าว สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง I Kimkung นะคะ วันนี้นะคะก็เปิดแปลกหน่อยนะคะ ห้องแปลกทุกอย่างแปลกนะคะนี่ก็เป็น ID ของเพื่อนคิมนะคะ เป็นคุณพี่คนสวยนะคะ เป็นคุณพี่คนสวยที่ให้ยืม ID เรามารีวิว skin นี้นะคะ เพราะว่า ID คิมของคิมเนี่ยคือสุ่มไม่ได้ค่ะ เพราะเกลือค่ะนะคะวันนี้ก็ตามในปกคลิปเลยนะคะ ว่าจะมารีวิวอะไรยังไง ก็ skin นี้แหละค่ะ จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะ คิมบอกก่อนนะคะว่า เนี่ยนะคะ skin นี้คือสวยมากนะคะ แต่ว่าคิมลองเล่นบน PC แล้วก็มี lag นิดนึงอะค่ะยังไงก็ ไปดูใน gameplay ดีกว่าแกว่ามันจะสวยยังไง อ่ะโอเคแกตอนนี้ก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะแกได้ข่าวว่าคนรวยเจอคนรวยแล้วหนึ่งนะคะ นี่นะคะอุ้ยมีห้องเอ็ดด้วยหรออิจฉาจะขอกดดูรูปห้องหน่อยสิ อ่ะ รวยจริงไม่บอกลอกนะคะ รวยจริงไม่โมแกใน perk ที่แบบ คุณพี่คนสวยเขาอัพมานะคะแล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลงของเขานะคะ ก็จะเล่นตาม มีตามเกิดที่เรามีนะคะไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ คืออันนี้คิมบอกก่อนนะคะคิมเล่นบน PC แล้วมันแบบทุกครั้งเลยอะเวลาที่มันจะโหลดเข้า map ใช่ปะกระจกก่อนที่กระจกจะแตกคือมันจะโหลดว่าช้ากว่าคนอื่นเว้ยไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมแต่ว่าเครื่องคิมเป็นเนี่ยเพราะว่าแบบมันน่าจะแบบ Wi-Fi หรือว่ามันอยู่ที่สเปคคอมหรือเปล่าอันนี้คิมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนรอดูกันเนี่ยก็คือมันกระจกใกล้แตกแล้วใช่ปะแล้วมันก็จะค้างอยู่ตรงนี้ไงทุกคนเนี่ยแล้วมันก็ค้างนาน แล้วแบบพอมันเปิด คือมันไม่ได้ค้างนานหรอกมันก็แป๊บเดียวอะแต่ว่าพอมันเปิด map อีกทีคือ คนอื่นแบบเซิร์ฟพวกเนี้ยเขาก็ปั่นกันไปแล้วบางคนก็โดนตบไปแล้วอะไรนี้อ่ะมันก็ค้างอยู่อย่างเงี้ยคือมันแบบเสียเวลามากคือคิมไม่ชอบเลย คือไม่รู้ว่าเครื่องอื่นเป็นไหมนะแต่เครื่องคิมเป็นอ่ะ อ่ะโอเคกระจกแตกแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหม น่ะก็ประมาณนี้แหละนะคะ ก็ map โรงพยาบาลนะคะ ก็กลับมาที่บ้านเกิดไงอ่ะ แล้วยังไงน่ะเจอแคร์ตรงนี้หูขึ้นเจอแคร์อุ้ยเอ็ดก้า skin ทองหรอคะแหม่เจชอบค่ะไรคน skin ทองเนี่ย มามามาเอ็ดก้ามานี่มาลุกมาให้แม่ตบก่อนแม่อะ ไม่โดนว่ะเขาไม่ดักไม้ใช่ไหมทำอะไรอ่ะก็โดนตบไปดีแกก็โดนตบไปเลยสิคะอ่ะ มี lag นิดหน่อยนะคะ ทุกคนขออภัยนะคะอ่ะปล่อยผีเสื้อเอาอยู่แค่ตรงนี้เองเหรออ่ะ คือปล่อยไม่ต้องพุ่ง ก็อ่ะ <laughs> ติด โอ้ยโอ้ยรูปโอ้ยโดนรูปหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรอะค่ะ เดี๋ยวคิมปล่อยผีเสื้อไปก็ได้โอเคค่ะ สาวปล่อยผีเสื้อแล้วพุ่งไปหาเลยสิคะแล้วก็ตอนนี้นะแค่ตบตบโดนไหม ตบเดินก็ล่วงไปเลยสิคะอ๋อจะได้ไม่ต้องตื่นมาแล้วมาวาดรูปใส่หน้าฉันนะคะฉันไม่ชอบดูรูปค่ะเนี่ย ฉันน่ะชอบดูผู้ชายอย่างเดียวไม่ชอบดูรูปเว้ยเอิญเพราะดูรูปแล้วมัน stun นะไม่ชอบเลยค่ะทุกคน คือจริงๆปกติคิมจะเอาทองมานะแบบไปเจอเอ็ดก้าตัวเดียวคิมก็พอทองมาแล้วอะ ลืมอะไรหรือเปล่า ลืมพูดรายละเอียด skin ไหม คือจะพูดดีไหมเออ พูดแล้วกันเนาะพูดแบบนิดหน่อย เออ skin นี้นะคะ ก็สวยมากเลยค่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็แบบกระโปรงสีแดงผมยาวๆ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะรีวิว skin นี้เพราะว่าแบบมันเป็น skin หลายซีซั่นแล้วไงก็แบบ คนก็น่าจะเห็นกันแล้วอะเนาะว่าแบบมันมีอะไรมั่งใช่ไหมล่ะ ก็คือแบบก็ประมาณนั้นแหละ แล้วทีนี้ก็ตบเอ็ดการ์คว่ำเป็น1 EA นะคะสาวอ่ะโอเค ในระหว่างที่รอเอ็ดการ์ลมนะคะ ก็จะแบบเออเนี่ยคิมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะคะ เพราะแบบด้วยความที่คิมไม่มีคลิปลงด้วยแล้วไม่อยากปล่อยให้ช่องร้างไง ก็เลยแบบ มาเล่นรีวิว skin นี้ให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ แบบอย่างน้อยเขาแบบเออคิมขอ ID เขามาเล่นไงเขาก็ให้เล่นอ่ะใจดีจังเลยคุณพี่คนสวยคนนี้นะคะอ่ะจับเอ็ดการ์ขึ้นนะคะอ่ะแล้วก็พาไปลงห้องวีเลยค่ะ แต่ว่าคิมก็สังหรณ์ใจในการลงห้องวีดีนี้นะคะ เพราะว่ามีนักบวชไง โอเค เอ็ดการ์เก้าอี้ตรงนั้นอะให้เธอโดยเฉพาะเลยนะคะ คนสวยค่ะ ก็นั่งไปเลยสิคะเออ ก็ปักดวงตาไว้สักหน่อยนะคะ เอ้ย ลืมอะไรหรือเปล่านะ หรือว่าไม่วะ เออ ฉันว่าลืมอะเอาไป กลับไปก่อนแก ฉันว่าเราควรไปปล่อยผีเสื้อตรงหน้าเก้าอี้นั้นสักก่อนนะคะเผื่อแบบ ใครสักคนลงมาอะไรเนี่ยอย่างน้อยได้เก็บผีเสื้อเราสักตัวไปใช่ไหมล่ะ อันนี้คือทำอะไรคิมจะแปะติ๊กเกอร์แต่มือไปโดน <laughs> คิมไปโดนเมาส์หนึ่งก็เลยกดตีไปหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือเดอเอ๊ะเอ็ดการ์โดนไข่ตุยแล้วหรอไม่มีใครมาช่วยแล้วหรอเออไม่เป็นไรน่าจะตายแล้วแหละแกไปโซนนายอีฟต่อดีกว่าเนาะอันนี้คือคิมไม่ได้มีเครื่องประดับนะคะ คือเพื่อนคิมพี่คนสวยเขาไม่ได้มีเครื่องประดับไงก็เลยแบบเสียดายไม่ได้รีวิวเครื่องประดับให้ทุกคนดูแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนดูแค่ skin กระดอกก็พอละเครื่องประดับอะไรไม่จำเป็นเว้ยเปล่าหรอกมีเครื่องประดับแล้วแหลกกว่านี้อีกเชื่อไหมทุกคนอยากดูไหมล่ะแหลกไปเลยสิคะจริง ๆ นะ แกก็เออ ก็ไล่นาอีฟแต่เดินติดเคิร์ฟก็ไล่นาอีฟต่อไปเลยสิคะอ่ะนาอีฟอยู่ตรงนี้หรอทุกคนอ่ะพับไม้แล้วหรอเออ โอ้ยตรงนี้ก็ลูก้าก็อยู่อ่ะไม่ชอบเลยผัวเมียคู่นี้ อันนี้คือกดอะไรวะกด G ใช่ไหมกดแอป ครับทำไมกูกด G ไม่ติด G กูอยู่ไหนวะอ๋อ G อยู่ตรงนี้กด G เออยากกว่ากูจะหา G เจอ <laughs> อ่ะอะเดะอะ หายไปไหนแล้ววะ แกเมื่อกี้นางวิ่งอยู่แถวนี้หายไปไหนแล้ววะ เออไม่เป็นไรปักดวงตาเอาอะ ดวงตากูก็หาไม่เจอเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะไปปักอีกที่หนึ่งกันนะคะอ่ะปักลงไปเลยค่ะ อ่ะ อันนี้ก็หาไม่เจอเหรอวะ เออ มันไปซ่อนอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นจะไล่ลูก้า ลูก้ามันวิ่งไปทางนี้นี่นามันไปไหนแล้วหูก็ขึ้นอยู่แถวนี้อยู่ไหนวะ แกตรงพระแม่นี่ก็ไม่มี มันอยู่ไหนกัน ฮัลโหล ไหนพุ่งหาดีอ่ะเดี๋ยวพุ่งหาค่ะก็พุ่งหาไปเลยสิคะเดี๋ยวยังไม่พุ่งพุ่งไปเลยค่ะเนี่ยอ่ะ พุ่งก็ติดต้นไม้แม่งเอ้ยทำหาอะไรไม่ได้เลยชีวิตหนอชีวิตในชีวิตของชีวิตและชีวิต เอ๊ะ อยู่ไหนวะเอ๊ะ เฮ้ยเจอรอยเท้าแล้วแก นี่ไงนาอีฟคือจริงๆไม่อยากไล่นาอีฟเลยอะอยากไปไล่แบบอยากไปไล่ลูก้าอะไรอย่างงี้ อย่างน้อยก็เจอนาอีฟก็ตบนาอีฟไปเลยสิคะ โอ๊ยตบก็ไม่โดนตีก็สั้นอีนี่ไปพังไม้ไปแล้วก็ไปไล่ต่อนะคะ ตรงนี้ไม่มีไม้ให้เล่นแล้วนะคะลูก ก็โดนตบหนึ่งไปเลยสิคะเอิญ อ่ะโอเคค่ะเช็ดเลือดเสร็จแล้วก็ไปค่ะมันอ๋อนี่ไงนะอีฟอยู่แถวนี้ก็ปล่อยผีเสื้อไปเลยสิคะแล้วก็พุ่งไปหาเลยค่ะ ต่อค่ะอ่ะตบไปตบโดนไม่โดนนะคะ ดีนะเนี่ยนาอีฟไม่กลับมาพับไม้ไม่งั้นหน้าแหก อ๋อมันไม่โดนได้ไงอ่ะแกทำไมมันตีถักไม้ไม่ได้วะ เป็นงงหนึ่งนะคะพอสอง อ่ะอันนี้ก็ไม่โดนโอ๊ย ลำไยไรเรามากค่ะ มันจะฮุกไหมเอ๊ะมันฮุกว่ะมันจะอันนี้ อย่างน้อยก็ตบทันปะ อย่างน้อยก็ตบได้แหละ อันนี้นะอีฟจะไปไหนกลับมากรอนสิ ก็ตบซ้ำไปเลยนะคะก็ร่วงไปเลยร่วงว่ะ <laughs> ร่วงไปเลยสิคะแล้วก็ไปนั่งนิ่งๆสงบสติอารมณ์ตรงนี้ก่อนนะคะไม่ต้องไปไหนนะคะสาว อ่ะโอเคค่ะปักดวงตาหนึ่งนะคะแล้วก็ปล่อยผีเสื้อหน้าตรงนี้แล้วดูสภาพนี้หูขึ้นใครจะเข้ามาช่วยคะใครคะไหนใครใครอยู่ไหนใครเข้ามาช่วยคะ หาไหมอ๋อนี่ไงมานักบวชหญิงหนึ่งนะคะนักบวชหญิงจะเข้ามาช่วยผู้ชายอ้อรอจากนะมึงโดนตบไปเลยดิอ่ะอีห่าโดนเก้าอี้เหรออ่ะโดนตบซ้ำไปหนึ่งอ่ะรีบๆช่วยกันดิรีบๆช่วยแล้วก็ ว้ายแกใครจุดเครื่องทรงนี้อ่ะนี่ถ้ากูเล่นเซอร์นี่คือมีหัวร้อนนะก็ของกอบคุณแน่เลยใครจุดเครื่องทรงนี้ลูก้าแน่เลยเพราะลูก้าคนปั่น เอ๊ะหรือว่านาอีฟไม่พา ไม่พาอะไรวะ ไม่พาสามมาหรือเปล่าน่าจะพาแหละมันต้องพาดิวะ ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยก็จับไปนั่งก่อนเลยแล้วกันหนึ่ง อ่ะโอเคพังไม้นะคะแล้วก็จิกหัวขึ้นมาค่ะแล้วก็ไปนั่งเลยค่ะนาอีฟห่างแมวค่ะไปนั่งค่ะตรงนี้นะคะตรงนี้เก้าอี้นุ่มๆสำหรับนาอีฟสุดที่รักของเจนะคะอ่ะโอเคออกกันแล้วค่ะสาวเกมนี้เสมอได้ไงไม่เข้าใจเลยอ่ะเสียดายจังเลยอ่ะทุกคนค่ะไม่อยากให้เสมอเลยอ่ะ อ่ะโอเคค่ะจบเกมแล้วอย่างน้อยก็เสมอก็มาเป็นแบบรีวิว skin แบบอะไรอ่ะ นะคะก็มาแบบเหมือนรีวิว skin ที่ไม่ได้พูดรายละเอียดของ skin สักเท่าไหร่คือแบบเหมือนมาเล่นให้ดูเพราะว่าไม่มีคลิปลงอ่ะแบบ กันช่องล้างเฉยๆไงเพราะว่าแบบลูกเต๋าคิมอ่ะมันยังไม่ถึง200เลย ก็น่าจะได้ประมาณสักวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์เดี๋ยวคิมจะมาลงให้ดูนะคะ ต้องขอประทานโทษทุกคนจริง ๆ ค่ะ ยังไงก็คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะสาวฝันดี